พร้อมแล้วเราไปชมโชว์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ T-pop Stage Let's Show.
ตื่นเต้น T-pop stage แรกของเจมส์แกฉันใจเต้นมากฉันไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงอ่ะสวยมากพี่เบนซ์หายใจไม่ทั่วท้อง
หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึก
แต่ stage สวยมากนะ
ๆใช่
อยากจะบอกว่า stage เนี้ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยที่ไม่มีใน เอ็ม วี คือไม่มีเจมส์ <laughs> ไม่ใช่มีสิใกล้ถึงแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ยังยังไม่มามาแล้วมาแล้วมาแล้วมายังมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ my god ท่อนนี้แหละท่อนนี้แหละสวยอ้าวเฮ้ยลงสวยมาก
เก่งมากปรบมือ
ปรบมือครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Reaction T-Pop Stage ครั้งแรกของเจมส์กับพี่เบนซ์ข้าวขวัญนะครับก็อย่างอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทางพี่เบนซ์มากๆเลยนะครับผมที่ให้โอกาสเจมส์ได้ไป stage นี้นะครับอันนี้ก็จะบอกว่าคือก็เป็น stage ในฝันของเจมส์เหมือนกันเนาะแล้วพี่เบนซ์ก็เป็นคนที่พาเจมส์ไปด้วยอย่างนี้ขอบคุณมากๆแล้วก็อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากคือตื่นเต้นทั้ง part เต้นที่เป็นเต้นท่อนฮุกอยู่แล้วแล้วก็ตื่นเต้นที่เป็น part ท่อนเต้นใหม่เหมือนกันเพราะว่าแบบพอรู้ใช่ไหมครับก็รีบๆซ้อมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากแบบกลัวว่าแบบมันจะพลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันออกมาปุ๊บเออมันโล่งแล้วเราก็รู้สึก happy มากๆก็ยังไงก็ขอฝากติดตามเพลงเข้าใจแต่ไม่เข้าใจของพี่เบนด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากติดตามผลงานอื่นๆของผมด้วยนะครับผมก็โอ้ยดีใจขอบคุณทุกคนที่ support มากๆมีวันนี้นะครับผมไว้เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย